นี่คือพัสอิมคัมของ MGM ที่มันสวยหรูไม่มีใครมีครับผมมองมาหลายๆที่แล้วรวม m g เเนี่ยนะเนื้อกว่าทุกที่ไม่มีใครตามไปจ่ายคุณตลอดชาติไมม่รวยแนะ่ถ้าเชื่อผมปัจจุบันนี้ผมมีรายได้เดือนเล้านกว่าแล้วก็อาจจะมากกว่าเรือยผมมีลูกทีมคนหนึ่งมีรายได้เดือนเจ็ดแสนกว่าแล้วก็อีกหลายหลายคนซึ่งกันและตามมาสวัสดีครับ ผมสีกุ้งอุสวัสดีประธานกรรมการบริหารบริษัทสีกุ้งโบเกอร์น,นะครับคำว่า passive income มันต่างกันยังไง passive income ก็คือคนที่กินเงินเดือนคนที่ทําธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับขายตรงมันจะมีรายได้ส่วนหนึ่งนะยกเว้นอ่าก็ข้าราชการหรือทํางานบริษัทหรือทํางานองค์กรเนั้นเกษียณอายุ60ก็จะมีเงินเดือนนะเดือนสุดท้ายจะจ่ายจนกระทั่งเสียชีวิตการที่จ,จ่ายเงินบนานาญเนี่ยมันจบต้องเสียชีวิตใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยที่เป็นสีกุ้งโบเกอร์ด้วยระบบ MGM เนี่ย เราจะจ่ายคุณตั้งแต่บาทแรกที่คุณเข้ามาถ้ามีผลงานมีลูกทีมเราจะจ่ายคุณนะจนกระทั่งถึงวันที่คุณเสียชีวิตก่อนเสียชีวิตคุณระบุแล้วคุณจะจ่ายใครหลานคุณลูกคุณคนไหนคุณระบุเราก็จะตามไปจ่ายคุณนะตามที่คุณสั่งโดยที่ไม่มีความแม้ประกันรถยนต์พรบบอเป็นกฎหม้บังคับทุกคนต้องซื้อแหละแล้วหลายหลายคนก็ซื้อไปเป็นหนึ่งไปสองไปสามผมเปรียบว่ามีลูกค้าหนึ่งราย ต้องซื้อพรบรและซื้อเพื่นหนึ่งด้วยต้องจ่ายเบี้ยสองหมื่นปกติเขาจะจ่ายอยู่สองหมื่นแล้วถ้ามาเชอผมผมชวนให้เป็นสมาชิกสีขุ่มแล้วคุณจ่ายจากสองหมื่นเหลือหมื่นเจ็ดผมเชื่อเขาทำแน่ในเมื่อเขาซื้อราคาถูกอยู่แล้วแล้วเขาก็ยังมีได้ได้ได,ด้วยเขาบอกต่อเพราะเขาต้องรให้เพื่อนเขาหรือญาติเขาเนี่ยซื้อประกันในราคาถูกเพราะฉะนั้นทุกสักรดี่เขาบอกต่อมันจะเกิดเม็ดเงินเราเรียกค่าของมิั่นจะจ่ายเขาประกันรถยนต์รถยพ,บพรบรกับพักต่อใจมันดีตอนนี้ว่า เราขายปีนี้ปีหน้าเขาต่ออายุเราก็ได้ได้ดเราก็จะได้ได้ได้ต่อต่อไปด้วยเราเลือกพาสซฟกินคำเพราะตัวนี้ได้ได้ออกมาปุ๊บเนี่ยนะแต่ป,ปีแต่ปีมันจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นหลายหลายครั้งคุณจะทำแค่3ปีคุณมีได้ได้เดือนละเป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนละได้ได้ตัวนี้คุณหยุดเมื่อไหร่ลูกทีมไม่หยุดมันก็จะทำได้ได้ก็อยหยุดอยู่กับคุณละการเข้า MGM เนี่ยคุณมาเรียนรู้ขายเพื่อเรียนรู้ แต่สิ่งที่สำคัญเลอคุณต้องสร้างทีมงานคุณเอาความรู้ที่เรามีให้คุณไปสอนต่อพอเขาเขารู้เขาก็ไปบอกต่อทุกทุกคนบอกต่อแล้วมีมีเบีย้ยประกันเข้ามาคุณจะมีลูกทีมหนึ่งคนร้อยคนพันคนไม่จำกัดเลยหลายหลายคนนะมีได้ได้ให้คุณตั้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ปีที่ผ่านมาเรามีเบีย้ยประกันไปสามพันแปดร้อยล้านถ้าได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์้องว่าได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้สามสิบแปดล้านเนี่ยตัวนี้ก็จะตามไปจ่ายคุณปัจจุบันนี้เนี่ยผมมีเบีย้ยประกันไป ถ้าปีนี้ผ่านไป3800ร้ล้านผมเหลือสเผมก็ได้เดือน7 000, ล้านกว่าใช่ไหมล่ะมันก็จะตามผมไปจ่ายจนจะต้องจบชีวิตผมแล้วคุณคิดว่าปีนี้ผมจบที่3 8ม0ันสามรล้านนะปีหน้าเกิดต่อ,อยุมันกลายเป็น4 0 0 0ันกว่าห0 0 0ั 5, 000, นกว่ามันจะตรงไม่มีขีดจำกัดเลยมันก่อนผมเสียชีวิตผมก็ไปบอกว่าเออผมมีโมดดกตรงนี้นะเดือน7 000, ล้านกว่า10 000, ล้านกว่าในอนะก็ต่อไปผมจะมองไปลูกผมชื่ออะไรล้านผมชื่ออะไรก็จะตามไปจ่ายโดยมาจากจพ นี่คือพาสซอิมคัมของ MGM ที่มันสวยรู้ไม่มีใครมีครับผมมองมาหลายหลายที่แล้วรวบเ m ็เนี่ยนะเนื้อกว่าทุกที่ไม่มีใครตามไปจ่ายคุณตลอดชาติไมัม้ยงเงินบำนาญหรือเงินตอบแทนเนี่ยมันจบแค่ชีวิตเราถ้าเกิดเราเกิดวิเฤติจบละเราจะรับบำนาญมาแค่ครึ่งปีแล้วเกิดวิตชีวิตจบละแต่ของเราไม่ใช่คุณเสียชีวิตเนื่องจากอะไรก็แล้วแต่เราตามไปจ่ายคุณถึงล,ล,ลูกหลานนี่คือผลตอบแทนที่ไม่เหมือนกัน เราจ่ายคุณตลอดชาติระบบเครือข่ายทั่วไปหรือระบบเงินบำนาญทั่วไปมันจบในชีวิตคุณก็จบครับผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ